เรื่องต่อมาค่ะมาดูในเรื่องของการขับเคลื่อนจังหวัดนะคะให้เป็นจังหวัดคุณธรรมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะซึ่งก็มีการจัดการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะคะโดยการขับเคลื่อนจังหวัดให้เป็นจังหวัดคุณธรรมในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีผลของการคัดเลือกเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะท่านรอง
ครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ หรือว่ายุทธศาสตร์ชาติแผนชาติ
ค่ะ
ที่บังคับว่าเขียนไว้เลยว่าการพัฒนาของประเทศไทยจะต้องเป็นไปด้วยระบบคุณธรรม เพราะนั้นเราก็จะต้องส่งเสริมให้เป็นชุมชนคุณธรรม ชุมชนก็คือหมายถึงหมู่บ้าน วัดวาอารามโรงเรียนคือความเป็นชุมชนต้องเป็นคุณธรรมด้วย หรือองค์กรก็คือหน่วยงานต่างๆ ก็ต้องเป็นหน่วยงานคุณธรรม หรืออำเภอก็ต้องเป็นอำเภอคุณธรรม จังหวัดก็จังหวัดคุณธรรม ถ้าพูดว่าคุณธรรมใครก็อยากไปอยู่อยากอยู่นะ
ค่ะ
เพราะนั้น เพราะนั้นอะไรคือคุณธรรมล่ะคุณธรรมก็เป็นคำรวมๆที่ที่เราฟังแล้วสบายใจชื่นใจเราก็อยากให้เป็น
ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นเกณฑ์คะแนนแล้วเนี่ยก็ดูในคุณธรรมห้าเรื่องนะครับก็คือวิถีชีวิตของชุมชนขององค์กรของอำเภอของจังหวัดเนี่ยเราก็จะต้องมีความพอเพียงคือยึดความพอเพียงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ในการดำเนินทั้งทำงานทั้งวิถีชีวิตและเราก็ต้องยึดวินัยกฎกติกาสังคม ในการทำงานในการใช้ชีวิต เน้น ความ สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นี่ก็ ต้องอยู่ในใจแล้วก็ต้องทำจริง
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีความเป็นจิตอาสา นั่นหมายถึงว่าในหลายเรื่องเนี่ย ถ้ารอหน่วยงานมาทำงบประมาณมาเนี่ยมันไม่ทัน
ค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนก็มีอะไรที่ ช่วยจับหยิบจับแก้ปัญหากันได้ก็โดยระบบจิตอาสาซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่สำคัญและคุณธรรมประการที่ห้าก็คือเรื่องของความกตัญญูอันนี้เป็น สัญลักษณ์ของคนไทย คนไทยเนี่ยก็มีความกตัญญูกตเวทีอันนี้ก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นทุกทั้งห้าคุณธรรมก็เป็นตัวชี้วัดที่จะมาเป็นเกณฑ์คะแนนในการประเมินจังหวัดบุรีรัมย์เราก็
ค่ะ
เป็นจังหวัดซึ่งขับเคลื่อนเรื่องนี้มาระยะที่สองเนี่ยทุกอำเภอก็ เป็นอำเภอคุณธรรมซึ่งมันก็จะมีสามระดับเนาะน้องต่ายเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ระดับ เริ่มจากระดับ ส่งเสริม
ค่ะ
แล้วก็ไประดับ อะไรอะ ระดับดีแล้วก็ระดับต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราประชุมเตรียมการครั้งนี้เนี่ย ในระดับ ประเทศเนี่ยในเจ็ดสิบหกจังหวัด เขาก็จะมีการคัดเลือกเอากลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ต้นแบบแล้วเนี่ยจังหวัดคุณธรรมต้นแบบแล้วเนี่ย เอาความโดดเด่นอีกปีหนึ่งประมาณสักห้าจังหวัดก็หมายถึงว่าทำเกณฑ์คะแนนได้เต็มแล้วแต่ยังมีกิจกรรมที่แบบเขาเรียกว่า best practice หรือว่าทำแล้ว ต้องชื่นชมยินดี มานำเสนอ ในระดับประเทศก็จะเป็นรางวัลพิเศษระดับประเทศ
ค่ะ
ปีละห้ารางวัลซึ่ง จังหวัดบุรีรัมย์เรายังไม่ได้รางวัลนี้แต่เราก็เป็นประเมินแล้วเนี่ยเราก็ช่วยกันทำเป็นจังหวัดคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
ในระดับต้นแบบไปในรอบปีที่แล้วปีนี้ก็ต้องรักษาต้นแบบให้ได้และต้องส่งประกวดต้นแบบโดดเด่น
อืม ค่ะ
ซึ่งในในปีที่ผ่านมาอ้าวก็มีมีที่เราได้
ค่ะ
คะแนนเต็มต้นแบบแล้วแต่ได้โดดเด่นระดับประเทศทั้งสามประเภทเราเคยได้นะปีที่แล้วอ้าวมีใครบ้างครับ
ค่ะ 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 ก็จะมีชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะคะ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนี้เนี่ยได้แก่วัดอัมพวัน
อันนี้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา
หกสิบหก ใช่ค่ะ วัดอัมพวันหินโคน อำเภอลำปลายมาศ
ครับ
นะคะ ส่วนองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นเนี่ยได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนี่ผู้ดูแลควบคุมการเงินเลยทางจังหวัดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นได้แก่อำเภอนางรอง โอ้พี่น้องทางอำเภอนางรองฟังรายการของเราอยู่เยอะเช่นเดียวกันค่ะหอกระจายข่าว
ครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางอำเภอนางรองและก็เรายังมีเรามีตั้งยี่สิบสามอำเภอนะน้องต่ายนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมีบางอำเภอที่เป็นระดับส่งเสริมคือคะแนนระดับเขาเรียกว่าระดับหนึ่ง สอง สามที่อยู่ระดับหนึ่งอยู่ก็ได้ประชุมให้ทางอำเภอที่เป็นผู้แทนมาไปดูตัวชี้วัดไปคีย์ข้อมูลเข้าระบบเพื่อให้ขยับระดับขึ้น
ค่ะ อันดับหนึ่ง ค่ะ
อาจจะระดับหนึ่งก็เป็นระดับกลางแล้วไประดับต้นแบบ
ค่ะ
ซึ่งถ้าทุกอำเภอยี่สิบสามอำเภอเป็นคุณธรรมต้นแบบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยผลักดันให้จังหวัดของเราได้มีโอกาสเป็นต้นแบบดีเด่น
อืมค่ะ
โดดเด่นระดับประเทศได้
ค่ะ ค่ะ
หรือจำนวนองค์กรซึ่งเรามีหน่วยงานส่วนราชการต่างๆเนี่ยในจังหวัดเป็นร้อยนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าเป็นร้อยเนี่ยตอนนี้ก็เข้าไปทำในระบบประมาณสักสามสิบกว่าเพราะนั้นหน่วยงานที่ยังไม่ได้ทำเป็นองค์กรคุณธรรมก็ไปดูแบบฟอร์มแนวทางแล้วก็บันทึกจัดเก็บข้อมูลซึ่งเชื่อว่าทุกหน่วยก็ใช้หลักคุณธรรมห้าประการนี้แหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าไปทำในระบบรายงานต่างๆหรือชุมชนก็คือคำว่าหมู่บ้านวัดโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็เราทำไปประมาณสักหลักหลัก สามสี่ร้อยนะแต่เรามีหมู่บ้านจริงๆอ่ะถึง
อืมเยอะค่ะ
สองพัน เกือบ สองพันห้าร้อย เรามีวัดก็เกือบ
ค่ะ
สองพัน อ่ะ
ค่ะ
วัดมันก็มีอีกหลายวัดหลายชุมชนเลยที่ยังไม่ได้เอาหลักเกณฑ์ของเขาเรียกว่าชุมชนคุณธรรมไปไปดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าเราก็ขยับให้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าทุกชุมชนของเราเป็นชุมชนคุณธรรมเราคิดดูว่าจะน่าอยู่คนอื่นจะน่าน่ามาเที่ยวขนาดไหน
ใช่
มาแล้วรู้สึกมีความสนุกสนานปลอดภัย
ค่ะ
สบายใจ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันขับเคลื่อนนะคะ
เพราะนั้น
เพราะว่าจังหวัดเรา
ใช่ครับ
จังหวัดเราเนี่ยจะ เอ่อ เติบโตเองเลยเนี่ยไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็ต้องอาศัยในเรื่องของวัด ชุมชน หมู่บ้านนะคะ หน่วยงานต่างๆที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อน
ครับทั้งส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นทั้งภาคเอกชนเครือข่ายประชาสังคม
ค่ะ ค่ะ
สื่อสารมวลชน
อืม
ทุกทุกภาคีเครือข่ายต้องให้ความร่วมมือและเข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้บ้านเมืองเราน่าอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองเราก็ชีวิตเราก็ปลอดภัยครอบครัวญาติพี่น้องเราก็ปลอดภัยจะไปไหนก็ไม่ต้องหวาดระแวงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ